ฟันให้ปลาซ่อนอีกแหละสองเจ็ดเจ็ดสองสื่อเข้าไป
สองเจ็ดเจ็ดสองซื้อเข้าไป
อืม ลบแต่ไปเลยไป
ลดแต้มอีกแล้วบ้านป๋าแขกนะคะ
สุดแล้วได้เลยสุดแล้วได้เลยฟันให้ปลาซ่อนไหมฟันให้ตะผู้ตายไหม
พันนี้ผู้ตายเจ็ดสองมาแต่ใส่ผู้ตาย
บ่ พี่ไส้แล้วฟันเห็นแม่เห็นพ่อฟันเห็นปลาซ่อนฟันเห็นปลาดีนี่ไหมพี่ไส้ผมกับ
บ่
พี่สาวผมเห็นสามขึ้นแล้วเด้
อืม บ่
บ่งจากแต่วันเกิดปลาซ่อนมันตายเนาะยี่สิบเจ็ดเด้อ ซื้ออืมผมก็บ่รู้จักดอก
สองเจ็ด เอาคือบ่เอาอายุ
ก็อายุเพิ่นหกหางออกเมื่อกี้ในหางเอ้ย
อายุออกแล้วอายุออกแล้วเออเอาแต่เอาแต่มือตาย
อือห้าหก มาเจ็ดสองมืออื่นเนาะมืออื่นเนาะ
สองเจ็ดเจ็ดสอง มืออื่นยังโดนมือวันที่ยี่สิบหก
โอ้ยมือมันเกิดเพิ่นนั่นแหม่มันตายเพิ่นนั่นแหม่
โอ้ตี โอ้บ่สองเจ็ด
เมษาแม่เพิ่นตายเมษาแม่
โอ้เพิ่นตายเดือนเมษายนที่ยี่สิบเจ็ดบ่
ยี่สิบเจ็ดครับไอายเพิ่นตายก่อนผมอยู่
จัดจัดจัด จัดลูกพี่จัด
พอโอเคก็โอเค
ม่วงไหม
เอาพี่จวง
พันอีหยังนี่อ๋อมันสีมันเหลียงเหรอตัวนี้พี่
แก้มแดงนะ
แก้มแดงบ่นี่
จ้านี่ละโบราณ
เอามันบ่มันบ่แปรสุกหรอบ่นี่พี่
เนี่ยเป็นผูกวง
ป๊าดมันได้พี่น้อง
ม่วงบักม่วง
จะมาหลายคักหลายเนี่ย
ไอ้เนี่ย
โลนเหยียบดินบ่สอดหอมแม่เฮือ
เอาไปละ
ถือกินแม่อุ้ยเช็ดเขียว ป๊า
วันนี้ว่าออกไปตรงหน้าพี่
ด ตอนซ่อนเนาะ
จ้ะ
ป๊าด พูดน่ะ หลายคักหลายเนี่ยต้นจักต้นนี่พี่แดง
นั่นน่ะต้นเดียวนั่นที่หัน
ต้นเดียวบ่
ก็คือว่ามันสิดกปานนี้จ้ะ
ป๊าด
มันสิพากันดองซั่นเด้
ดองโลดพุ่นน่ะกระปุกก็ซื้อมาเต็มอยู่ใหม่ๆซะล่ะ
ไข่กระปอนไข่กระปอนมัน
โอ้
จะซื้อเข้าไปสูตรเฮาใส่สูตรสูตรเด้อ
ถ้าได้ซื้อซื้อตัวใดก็เก้าเจ็ด
โอ้ยหามเอ้ยสูตรหยังล่ะบ่จักติสูตรตำสองบ่จัก
เก้าเจ็ดบ่
ฟันปลาซ้อนสามคืนแล้ว
บ่ลูกน้องมักเก้าเจ็ดกับศูนย์เจ็ด
เพราะว่า มือเอื้อนมือเอื้อนนี่วันที่ยี่สิบเจ็ดบ่เมษายนบ่
อืม
คนตายมือยี่สิบเจ็ดเข้าใจไป
เข้าใจตัว
คนเราบอกสามคืนแล้ว
บอกแปดสิบแปดเที่ยแล้วบ่เข้าใจก็จักสิว่าจังได
บ่บ่แม่นเด้อเพิ่นเราแจ๋วเนาะปลาซ้อนตายยี่สิบเจ็ดเนาะ เพิ่นมาเขาฝันสามคืนแล้วแหม่
บ่
อันนี้บอก เนี่ยบอกเนี่ย ซื้อๆหรอกกระจุนในใจผมนี่แหละข้อหมายข้อหมาย
ซื้อเบิดหลายปานใดแล้ว
บ่ผมบ่ซื้อเนาะ
โอ้เซาซื้อเลขแล้วลืมโอ้ลืมอ๋อบ่น่าถามเนาะ
ผมโอ้ ยผมเศร้าซื้อกันเด้อ ปลาแขกแม่
บอกว่าจั่งซี้บ่
ซิกแซกได้ไหมล่ะ
ซิกแซก
ไปน้องหาเนี่ยบ่มีกันนอกกระจอดแกล้งจังสี่จังสี่แต่วันนี้
เอาหมวกกันน็อกทิ่มบ่เขาจับหมวกกันน็อก
บ่ขาโอ้ยไปน้องหาเนาะขี่มอไซค์ไปอย่างเดียวเด้อ
บ้านป่าคือใจแท้ไกลปาน
ผมคันนี้เด้อมอไซค์คันเก่าคันนี้
โอ้ย
ลืมบัตรจ้าจะไปทำไปทะเบียนใหม่แต่ต้นกระบาดแต่เนาะใบขับขี่
อืม
ผมแนวเด้อรถเก๋งรถผมมีผู้แนวเด้อ
นี่บ่ซุแนวเลยบ่
ทำหมดทุกอย่าง นี่เหมือนไปจ่ายประจำ
ขับรถเป็นอยู่บ่
จะบ้าหรือไง
รถใหญ่แหม
เป็นคนทันล่องคุณ
บ่
เขาเป็นอยู่แปดริ้วเป็นก็ทันล่องเด้อทันล่องเป็น พีอยู่แต่ว่าครับเป็นสาวกันพุ่นเด้อ
โอ้บัดเลย
ผมขับชิวตีแตกหมดละแปดริ้วนะ
โอ้แปดริ้วเก้าริ้วเนาะ
คนละทางไว้เก้าริ้วคนละแบบเว้ยอันนี้แปดริ้วฉันต้องเศร้า
<laughs>
ตีแตกหัดเรียนแต่ปมหนึ่งพุ่น
บ่ บ่โอ
ฮอดมหก้พุ่น
ป้านี่คนเรียนจบปริญญาพุ่นเด้อบ่ธรรมดาเด้อบ่แม่นขี้กากดากลอกเด้
เศร้าดีหกปี
อืมซาอุดีหกปี
ฮ่องกงหกปี
ฮ่องกงอีกหกปีฮ่องกง
ไต้หวันสองปี
ไต้หวันสองปี
ตีแม่เข้าไป
โอ้รวมแล้วแล้ว
จักปีล่ะ
เครื่องชีวิตพุ่นตั่ว
พูดแล้ว
โอ้สุดยอดขี่เครื่องบินบ่ให้บ่
ฮะ
ขี่เครื่องบินบ่ให้บ่
คิวคิว
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับของแม่หมูสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับแม่หมูคือเก่าเนาะค่ะเนาะทางช่องร้านส้มตำแม่หมูตกครกเนาะค่ะพี่น้องก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่หมูนำแน่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้มาพบพ้อกันกับแม่หมูแม่หมูกับสิพาไปเบิ่งเลขของน้องมะลิวัลย์เนาะค่ะเนาะงวดวังหันเพิ่นให้เฮามา เด่นหาเนาะพี่น้องเอ้ยเด่นหกเนาะน้องให้มาเด่นหกเนาะพี่น้องเสียดายเสียดายเด่นหกล่างว่าซั่นเลขวิ่งน้องเขาอยู่ที่พี่น้องเด่นหกล่างน้องจับคู่ให้ก็สิเป็นหกหกหกสี่ว่าซั่นพี่น้องขามหกหาเว็บเดียวออกเลยค่ะพี่น้องวันนี้ก็มาเบิ่งกันว่าน้องให้ตัวใดมาแน่เพราะว่า น้องน้องมะลิวัลย์ให้แม่หมูมาให้มาตั้งแต่หลายมื้อแล้วล่ะค่ะเกือบพออาทิตย์แล้วแต่ว่าแม่หมูบ่มีเวลาลงให้เนาะพอดีมื้อนี้ว่างว่างแม่หมูก็เลยมาลงคลิปน้องมะลิวัลย์ให้เนาะก็คือสิบ่ช้าเกินไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับ เอฟ ซี ที่รอคอยน้องมะลิวัลย์เนาะค่ะเนาะเขามาเบิ่งเลขน้องมะลิวัลย์กันเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวดูก่อนนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเลขน้องมะลิวัลย์งวดนี้หวยออกวันอาทิตย์ว่าสั่นพี่น้องน้องมะลิวัลย์ว่าวันนี้หวยออกวันอาทิตย์โอ้ยปากกากระได หาไม่ก็เด้อพี่น้องเด้อ กาบ่ค่อยติดปานใด สงสัยใส่งานบ่อยเกินไป วันนี้หวยออกวันอาทิตย์นะคะ น้องมะลิวัลย์ให้แม่หมูมาวันอาทิตย์ บน บนล่างบนล่างเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อบนนี่ วิ่งหนึ่ง บนนี่ งวดนี้เลขออกวันอาทิตย์น้องมะลิวัลย์ว่าบน วิ่งหนึ่งว่าสั่นพี่น้องบนวิ่งหนึ่งนะคะน้องจับคู่ให้นะคะจับคู่ให้สี่คู่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับบนนะคะบนวิ่งหนึ่งน้องจับคู่ให้จับคู่เป็น หนึ่งหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่นะคะ หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งห้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาเดี๋ยวแม่หมูสิให้เบิ้ง น้องบอกว่าเลขวันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์ เลขหนึ่งนะคะเด่นหนึ่งเด้อค่ะเลขวันอาทิตย์บนวิ่งหนึ่งจับคู่ให้ก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งห้าเด้อค่ะพี่น้องเด้ออ่ะอันนี้เลขหวยน้องมาริวันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่หมู เขียนให้ก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมจะสับสนนะคะว่าเป็นของใครเนาะ หวยน้องมาริวันเนาะ หวยน้องมะลิวัลย์นะคะ หวยน้องมะลิวัลย์เด้อค่ะพี่น้องเด้ออันนี้บนนะคะที่น้องให้มาเด้อค่ะพี่น้องเด้อต่อไปจะเป็นล่างนะคะหวยวันอาทิตย์น้องบอกว่าวันอาทิตย์หวยไม่สูงเด้อค่ะพี่น้องเด้อเลขก็สิอยู่รอๆประมาณหนึ่งประมาณสองประมาณนี้เด้อค่ะเด้อบ่เกินนี่เนาะพี่น้องเนาะมาดูเลขล่างของน้องมะลิวัลย์นะคะที่ให้มานะคะ เลขล่าง ล่างน้องบอกว่าวิ่งสองว่าสั่นพี่น้องวิ่ง สองนะคะ เลขล่างวิ่งสองจับคู่ให้นะคะน้องจับคู่ให้เรามาเป็นสองสองเด้อค่ะพี่น้องสองสอง สองหนึ่ง สองห้า แล้วก็ สองแปดเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นเลขน้องมะลิวัลย์นะคะระบุวันที่ให้ด้วยว่าเป็นวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองห้าหกสี่ชอบก็จัดว่าสั่นค่ะพี่น้องน้องบอกแม่หมูวางสีเนาะเอาฝากพี่ตอนน้องเด้อค่ะพี่น้องเด้อล่างวิ่งสองนะคะล่างวิ่งสองจับคู่ให้ก็จะเป็นสองสองสองหนึ่งสองห้าแล้วก็สองแปดนะคะงวดบางหันน้องมะลิวัลย์ก็ให้แม่หมูมาแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง วิ่งล่างวิ่งหกว่าสั่นงวดบางหันเพิ่นว่าล่างวิ่งหกจับคู่ให้ หกหกหกสี่ว่าสั่นข้ามหกหาไปออกซ้ำพี่น้องเอาวันนี้ก็เบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะหรือว่าผู้ใดบ่มักที่น้องมะลิวัลย์จับคู่ให้กะกะเอาไปจับเองได้ค่ะพี่น้องหรือว่าเฮาสิมักเป็นสองสามสองสี่จังซี่ก็จับคู่เองได้ค่ะพี่น้องอันนี้แม่หมูก็มาฝากพี่ตอนน้องเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะเป็นสะพานบุญผ่านน้องมะลิวัลย์ฝากจากน้องมะลิวัลย์ฝากผ่านแม่หมูถึงคุณผู้ชมนะคะคุณผู้ชม ชอบก็ซื้อตามนะคะคุณผู้ชมไม่ชอบก็ดูไว้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าแม่หมูจะเอาหวยผู้ใดมาออกอันนี้หวยน้องมะลิวัลย์นะคะเป็นสูตรคำนวณโดยน้องเองนะคะน้องส่งมาให้แม่หมูเท่าที่จำได้น้องส่งมาให้หลายงวดแล้วนะคะบางงวดเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะคุณผู้ชมมีงวดที่แล้วที่แม่หมูออกให้คุณผู้ชมดูน้องให้วิ่งหกแล้วก็จับคู่ให้เป็นหกสี่แล้วก็หกหกเนาะข้ามหกห้าไปนะคะงวดนี้มาดูกันใหม่มาตามกันต่อเข้าไม่เข้ายังไงแม่หมูก็เอามาฝากให้นะคะมีหลายๆคน เอฟ ซี หลายๆท่านบอกแม่หมูว่าอย่าลืมเด้อแม่หมูอย่าลืมหวยน้องมะลิวัลย์นะคะ เอฟ ซี รออยู่นะคะเรากับแม่หมูกับมาจัดให้แล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อมีเวลาฝ่าลงให้เนาะค่ะนะตามนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับเลขน้องมะลิวัลย์นะคะสำหรับผู้ใดที่ติดตามเลขเซียนเหน่งเด้อพี่น้องเด้อแม่หมูต้องกราบขอโทษขออภัยน้ำแน่ช่วงนี้แม่หมูไม่ได้ไปเปิดร้านเซียนเหน่งก็มานะคะมาหาแม่หมูที่ร้านได้ยินว่ามานะคะ มาอยู่เหมือนกันเดี๋ยวถ้ายังไงวันนี้พรุ่งนี้แม่หมูเปิดร้านแม่หมูจะรีบตามหวยเซียนเหน่งให้เลยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่รอเลขเซียนเหน่งอยู่นะคะเดี๋ยวแม่หมูจัดการตามให้นะคะไม่ไม่ข้ามนะคะไม่ข้ามอาจารย์ใดอาจารย์หนึ่งในสำนักแม่หมูนะคะจะค่อยๆตามให้นะคะก่อนหวยออกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์รอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวแม่หมูสิไปตามให้เด้อค่ะเด้ออาจารย์ไหนอ่าหรือว่า เลขอาจารย์อ้วนอาจารย์อ้วนฝันอีกไหมเดี๋ยวแม่หมูจะลองโทรถามให้นะคะเดี๋ยวยังไงถ้าได้มาจะรีบเอามาลงให้ เอฟ ซี เร็วๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูกับมีแนวมาฝากพี่ตอนน้องเพียงซ้ำนี้สำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงแค่นี้อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ